ผมผมชื่อทัศนะนะครับนิลวาสครับ เป็นวิศวกรที่ปรึกษาครับเกี่ยวกับทางด้านงานออกแบบพวกระบบโครงสร้างพื้นฐานครับเช่นถนนสะพานสนามบินทางด่วนครับตอนนี้ก็คือว่าตื่นเช้านะครับก็ประมาณสักตีสี่ครึ่งนะครับก็ตีห้าครึ่งก็ออกจากบ้านไปปั่นจักรยานประมาณสักสองชั่วโมงจากนั้นก็เข้างานครับก็จะมีประชุมมั่งมีคุยกับทางเจ้าของโครงการ คือมันก็คือได้ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายจากการที่เราทำงานมานะครับทำให้เราความเครียดก็แทบจะหมดไปเลยนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพเนี่ยมันดีขึ้นเพราะว่าเราก็การปั่นจักรยานเนี่ยมันทำให้การเป็นการออกกำลังกายที่เผาผลาญนะครับ พลังงานเยอะนะครับโดยเฉพาะพวกไขมันต่างๆก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมน้ำหนักประมาณเก้าสิบหกกิโล ผมใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด ปีตอนนี้ก็เหลือประมาณหกสิบกว่าๆครับโดยที่ปั่นจักรยานโดยเฉพาะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็คือผมมีอยู่สามคันที่ใช้อยู่นะครับก็คือมี Toyota Alphard แล้วก็มีตัวของ Benz E-Class นะครับแล้วก็มีตัวของ Jeep Wrangler Rubicon เนี่ยแหละครับคือจุดเด่นก็คือรูปลักษณ์นะครับเพราะเนื่องจากว่าผมเรียนจบจากประเทศสหรัฐอเมริกามานะครับ แล้วก็อยู่อเมริกามาประมาณสิบ สิบสามปี สิบสอง สิบสาม ปีนะครับก็เห็น Jeep เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมก็กลับมาเมืองไทยนี่ก็อยากได้จี๊ปสักคันนึงแต่ก็โอกาสที่จะได้เนี่ยก็ราคาจี๊ปเมืองไทยค่อนข้างสูงมากแล้วแต่ก่อนไม่มีศูนย์นะครับพอมาถึงตอนนี้มันมันมีศูนย์พอดีแล้วก็ service ต่างๆก็ค่อนข้างง่ายก็เลยตกลงว่าเอออยากจะได้จี๊ปสักคันนึงเพื่อจะไว้ใช้กิจกรรมว่าไปปั่นจักรยาน outdoor ต่างๆนะครับคือเหมือนยามว่างของเราอะแล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆจี๊ปผมก็ชอบด้วยเพราะมันเป็นรถที่ค่อนข้างดูแล้วบึกบึนนะครับทนทานแข็งแรงครับตอนแรกเนี่ยจี๊ปเนี่ยคือคือคือมาดิบๆเปล่าๆเลยไอ้พวก accessory ต่างๆที่ใช้งานต้องใช้งานได้หมดได้ดีนะครับก็มาติดที่หลังซื้อติดที่หลังเพิ่มหมดเลยนะครับคราวนี้ผมผมที่ผ่านมาเนี่ย จี๊ปเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ว่ามันสูงนะครับแฟนผมเองเนี่ยก็ <laughs> ขึ้นลำบากแถมผมมีสุนัขด้วยมีหมาด้วยก็ขึ้นรถจี๊ปค่อนข้างลำบากผมก็ไปหาบันไดมาติดสมัยตอนที่ผ่าตอนที่ซื้อใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นบันไดธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นบันได automatic อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะครับพอดีก็มีเพื่อนๆที่ติดมานะครับ แล้วผมก็เลยถามว่าอ่ะติดร้านไหนอะไรยังไงเพราะผมเห็นแต่บันไดพวกนี้เห็นแต่ขายอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับเขาก็บอกว่าคนไทยทำเองผมก็โอ้คนไทยด้วยเหรอผมก็เลย ติดต่อแล้วก็ได้เจอนะครับยี่ห้อนี้ขึ้นมานะครับ e-boarding แล้วก็เลยก็เลยดูแล้วก็เออเป็นของคนไทยเองด้วยแล้วราคาก็ค่อนข้างถ้าเทียบกับราคาที่ซื้อจากเมืองนอกแล้วเนี่ยคือครึ่งๆอะครับและแถมเรามี service ดีนะครับแล้วก็ติดตั้งเราไม่ต้องติดตั้งเองนะครับคุ้มค่าเพราะของเนี่ย ใช้มาเนี่ยผมออฟโรดด้วยนะไม่ใช่ผมติดแค่วิ่งในเมืองผมผมออฟโรดก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันแต่ออฟโรดธรรมดาเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับกลับมาก็แค่เปิดขี้โคลนอะไรเท่านั้นเองแล้วก็ล้างออกก็จบตั้งแต่ใช้มานี่น่าจะปีแล้วครับยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับคิดว่ายังยังยังใช้ได้ดีอยู่มากแล้วก็เปิดกี่ครั้งปิดกี่ครั้งผมเนี่ยเวลานั้นเนี่ยผมจะโหลดของข้างบนนะครับโหลดของข้างบนเนี่ยก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปนะครับซึ่งของที่โหลดข้างบนเนี่ยน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะอย่างแรกเลยเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นของไทยไทยเราทำเองหมดเลย Made in Thailand นะครับแล้วเนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกก่อนนะครับ แล้วฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมว่ามันมัน world class